โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะ GUN Bit วันนี้เนี่ยเรามาต่อกันนะฮะ อี พี ที่หกแล้วนะครับ โอเค เอ่อ อี พี นี้เนี่ยผมจะทำการลงเหมืองนะฮะ เดี๋ยวเราเตรียมของแป๊บหนึ่งฮะ เออ หินหายหมดเลยอะ เสียดาย เออ จะเอายังไงดีนะ ก็จะไปขุดหินดี ครับผมจะเอา pickaxe หินนะ ครับ เออ ในนี้ก็ขุดหมดแล้วด้วย ครับ อันนั้นมันเป็นห้องเก็บของ โอ้ย มืดไวจัง โอ้ สเกลลีอีกแล้ว ตัวอันตรายของเรา โอ้ย creeper ของแท้เลยตัวสีเขียว อี พี ห้าตายบ่อยมาก โอ้โห โอ้โห คู่ยืนคู่กันเลยอะ นั่นน่ะ จบแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเอาโต๊ะคราฟไปด้วยดีกว่า ตอนแรกเราไปนอนก่อนนะฮะ อืม เอาเตาถ่าน ไปแล้วก็ของกิน เนื้อ แล้วก็โต๊ะคราฟ เดี๋ยว ปึ๊บ โอเค นอนก่อนเร็วๆเร็วๆ อยากลงนะฮะ เผื่อจะได้ของแรอีกนะฮะ อืม ถ้าได้ของแรก็ไป ลุย เราจะหาเหมืองตรงไหนดีอะ เออ เดี๋ยวลองข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้น เผื่อจะมีเหมืองนะฮะ เราเหมืองนี้ก่อน เฮ้ย เอาลืมเตรียมทอสมา ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเราเอาโต๊ะคราฟไปตรงนี้ เตาถ่านไปตรงนี้ โอเค อุ้ย โอ้โห เห็นปะ ผมบอกแล้ว เออ แม่งดวงดีจังวะ โอ้ ตรงนู้นก็มี เอ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห เจอเยอะจัดอะฮัลโหล เดี๋ยวเรา ยังไม่ขุดนะ เราเดินหา เดินหาฝั่งนู้นกันก่อน อืม บอกละ เป็นไง เหมืองนี้แม่งดีจังวะ ปักทอดไว้นะฮะ โอ้โห เจอเต็มเลย ตรงนี้ก็มี ตรง อ้าว นึกว่าเพชร อุ้ย ไดมอนด์เยอะมากเลยนะ อุ้ย ตรงนู้นก็มี ปักทอดไว้ก่อน แล้วค่อยมาขุด โห เยอะมากเลยนะ โห ตรงนี้ก็มีถ่าน ปั๊บ อืม ถ่านเต็มไปหมดเลย นี่ก็มี ตรงนู้นไม่น่าจะมีแล้ว โอ้โห แป๊บเดียวก็ของแร่อีกแล้วอ่ะเหรอ แม่น้ำ ข้างคาวก็มีว่ะ อืม โอ้ย เจอลาวา โอ้โห สเกลิตัน เราอยากไปสู้นะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว แค่นี้ก็ ไดมอนด์อย่างเยอะ เออ เนี่ย แบบรวยเละ ผมบอกแล้วนะว่าผมดวงดี โห ตรงนี้สามก้อน เอาสี่ เอาแล้วจะขึ้นไงวะ โอเค โอ้โห ตรงนี้เยอะอยู่ เยอะอยู่ แบบทำ pickaxe diamond ได้เลยนะเนี่ย ฮัลโหล เราไปขุดตรงนู้นก่อนนะ อ้าว อุ้ย ตรงนี้ก็มีว่ะ อุ้ย อุ้ย เอ้ย ใหญ่มุม มา มาไซส์เดียวกัน ปุ๊บตายไป เออตรงนี้เรามีเหล็กนะฮะ ปุ๊บปักทอดไว้ก่อน เหล็กเหล็กอุ้ยเหล็กเหล็กเยอะเหล็กเยอะนะอุ้ยเมืองนี้แลแลแล อุ้ยตกใจหมด โอ้ทอดหมดแล้วอะ เอามันมันวนอะ อ๋อมันวนตกใจหมดถึงว่าลาวา เอาตรงนี้ก็อุ้ยตรงนี้ก็มีว่ะตรงนี้ก็มี โหแบบว่า ของแร่จัดอะ อุ้ยตรงนี้อุ้ย โคตรเยอะ รวยแล้วอะสิบเอ็ดก้อน โอ้ยซอมบี้ซอมบี้ เราจะใส่เดียวกับมันไม่ได้นะ โอ้กว่าแม่งจะมาถึง ไปฮะ เดี๋ยวเราไปเอ่อ ขุดตรงนู้นกันต่อเลย ตรงนี้แม่งของดีอ่ะ แล้วไปช่องนู้นแล้วก็ไปช่องนู้นฮะ จะดวงดีอะไรขนาดนั้น มันก็เกินไปนะ ที่มันจะฟุกเจออย่างนี้นะ โอ้ย แบบอันนั้นเลยอะ อุ้ย เยอะมากเลยนะ ยี่สิบอุ้ยทำไมมันเยอะจังอะ เอ้ยอันนี้อันนี้ใช้อันนี้ขุดได้ไหมเนี่ย อ๋ออันนี้ มันคือเหมือนจะเป็น วิทอดหมดแล้วอะ อ๋อแล้วจะขึ้นไง ฮึบเดี๋ยวเรามาเผาก่อนนะ เอาเหล็ก โอ้โห อืม แบบ อืม โอ้ย เด็ดๆเลยอะ แต่ผมจะยังไม่เอานะฮะ เดี๋ยวเราจะทำเทียน เทียนสี่แล้วก็ไม้นี้ แล้วก็เอาไปเผาหนึ่งฮะ เอ้ย เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ก่อนดีกว่า เราขาดแคลนถ่านนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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  มันมีถ่านอยู่ตรงนั้นนี่ เออ มันมีถ่านอยู่ เราไปขุดถ่านฮะ โอ้ ตรงนั้นเหล็กก็มี ลืมดู โอ้ ตรงนี้ก็มีว่ะ โอ้ย ตรงนั้นก็มี อืม ทำไมมันเยอะจังอ่ะ แบบไม่ต้องแค่เป็นแค่นี้มัน มันดีจังอ่ะ ไม่ต้องลงเหมืองใครก็เจอไปแล้วอ่ะ เออ เดี๋ยวไปขุดถ่านก่อนนะ เราขาดแคลนถ่าน นี่ตรงนี้ที่เราปักทอดไว้ เรียบร้อยแล้วแล้วแล้วปึ๊บ โอเค ได้ โอ้ ถ่าน ถ่านอย่างเยอะ เหมือนนี้มันของแร่ดีนะเข้ามา ถ้าไม่เข้าพลาด บอกเลย โห อย่างเยอะ เฮ้ย ฮึบ โอเค เดี๋ยวเราไป นั่นน่ะ มันก็วน เฮ้ย เราไปเอาเทียนก่อนนะ โหเหล็กสิบห้าอัน เราต้องไม่ตายนะฮะ ถ้าตายนี่จบเลย ต้องรีบกลับบ้านด้วยนะ เพราะว่าถ้ามืดแล้วสัตว์ประหลาดมันจะโหด โอ้ตัน โอ้โอ้ย ตรงนี้ก็มีว่ะ แม่งเหมือน เออ ทำไมเขามาวางอย่างนี้วะ เฮ้ย ตรงนู้นก็ตัน โอเค อ้าว ตรงนี้ก็มีว่ะ โอ้ ตรงนี้ก็มี โอ้ เยอะเลย ฮึบ ตรงไหนมีอีกไหม ไม่มีละ โอเคไป กลับ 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 รีบกลับเลย รีบไปด่วนนะ รีบไปด่วน ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย นึกว่า skeleton มันกำลังง้าง ง้างธนู ตกใจหมด ฮึบฮึบ โอ้โห creeper เราต้อง โอ้ ทางนี้ก็มีมึง เหมือนเป็นยามเลยอะ เออ เป็นไม่ได้จ้างมานะเว้ย ฮัลโหล เดี๋ยวเราไปฮะ ไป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  ไม่ต้องสนใจมัน โอ้ แล้วแม่งก็สนใจ อืม เต็มไปหมดเลย โอเค แต่เรา นอนก่อนดีกว่า ปลอดภัยสุด มันจะแดด แดดมันจะได้เผานะ โอเค ปั๊บ เดี๋ยวเราไปดูของแร่ของเราก่อนฮะ เหล็กนี้ได้มาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ถ่านก็ได้มาเยอะเหมือนกัน ไดมอนด์นี่โหเป็นของที่แบบ นี่ ไดมอนด์ยี่สิบสี่ รวมกันนี้ โอ้โห สามสิบกว่าเลยอะ สามห้า เหล็ก เหล็กในนั้นอีก ถ่าน ถ่านนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ ถ่านเยอะสุดแหละ อ้าว แล้วก็อันนี้มาใหม่นะฮะ เดี๋ยว ผม มันคืออะไรไม่รู้ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ผมรู้วิธีการใช้งานนะ แค่นั้นแหละ อืม เอานี้เก็บ เอานี้เก็บ อืม โอเค คลิปนี้สั้นหรือยาวอ่ะ โอ้ย เออ ก็ จะทำอะไรอีกนะ เอาเหล็กเก็บ โอ้ แบบว่าไม่รู้จะเอาเหล็ก เหล็กกับเพชรจะไปทำอะไรนะ ใครอยากให้ผมเอาไปทำอะไรนะ ก็คอมเมนต์ได้นะ ว่าแบบ เออ เอาไปทำชุดเกราะหรือว่ามีดดี แต่ในความคิดของผมนะ ชุดเกราะน่าจะดีกว่า อืม เดี๋ยวผมค่อยมาทำ แต่ไม่รู้ว่าจะทำ อี พี ไหนนะ เดี๋ยวเรารอเหล็กก่อนนะ เหล็ก แล้วค่อยปิดคลิป อืม เออ ก็ได้ของดีแล้วอ่ะ ก็อยากปิดคลิปไว้บ้าง หรือว่าตอนนี้มันกี่นาทีแล้ววะ เออ นี่ ถังรถไฟชุดเกราะ เอาไม้เก็บ เอ้ย เอาไม้เก็บไปในนู้น แต่เอาไม้เนี่ยเก็บในนี้ โอเค เราไป นี่ ก็สามารถบอกได้นะ ว่าจะเอาเหล็กไปทำอะไร เหล็กสี่สิบก้อน ไดมอนด์สามสิบห้าก้อน อ่ะ ใครอยากให้ผมเอาไปทำอะไรนะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า